สวัสดีครับ มา unbox กันต่อ คราวนี้กล่องใหญ่หน่อยเป็นเคสของยี่ห้อ Tsunami เป็นรุ่นเอ่อ Tsunami Hunter Eagle เป็นเคสราคาประหยัดราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ สั่งจาก Advice แบบส่งด่วนอีกเหมือนกัน แล้วก็เคสตัวนี้จะมีพัดลมมาให้สามตัว เป็นพัดลม RGB อยู่แล้ว แต่ก็ยังใส่เพิ่มได้อีกก็เลยสั่งตัวนี้มาตัวพัดลม RGB ของ Tsunami รุ่น หนึ่งสองหกสอง ราคา หกร้อยสี่สิบ อ่าตัวนี้จะแถมตัวแฟนหับมาให้ด้วยสำหรับควบคุมพัดลมควบคุมไฟ RGB ของพัดลม เดี๋ยวมา unbox กันก่อน อ่าเริ่มจากเคสก่อนละกัน ค่อนข้างใหญ่เต็มโต๊ะอยู่ ใหญ่ไหมล่ะ เคสตัวนี้สั่งซื้อผ่าน Advice บนเว็บมาก็เลยใช้บริการส่งด่วน สาม ชั่วโมงเหมือนกันโอเค ได้มาแล้วเคส ยังไม่เคยใช้เคสของยี่ห้อนี้มาก่อนนะ เคสตัวนี้ Tsunami Hunter Eagle Eye ด้านหน้าจะมีสามพัดลม พัดลมขนาด อ่า สิบสอง เซน แล้วก็ด้านบนจะพัดลม สิบสอง เซนอีกสองตัว สามารถใส่ได้นะ แต่ เคสรุ่นนี้เขาจะไม่ได้แถมมาให้ แถมมาให้เฉพาะพัดลมด้านหน้าสามตัว แล้วก็มีพัดลม สิบสอง เซนด้านหลังอีกตัวหนึ่งที่สามารถใส่เพิ่มได้ ด้านข้าง หูด้านข้างเหมือนเป็นกระจกด้วยอ่ะ กระจก สามารถใส่เมนบอร์ดชุดน้ำ ที่เป็นหม้อน้ำกับพัดลมด้านบนได้ใส่ พัดลมด้านหลัง ได้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ใส่ power supply อ่าโอเคแล้วก็ด้านบนเนี่ยที่ใส่พัดลมสองตัวเนี่ยตัวนี้จะเป็นเหมือนตะข่ายที่เป็น แม่เหล็ก เอาไว้ถอด ทำความสะอาดได้ ปิดได้ง่าย ปุ่ม power อยู่ด้านบน ก็เคสดูสวยดีนะดูเข้าใจง่ายดีดูระบบ Airflow น่าจะดีเดี๋ยวต้องดูตอนประกอบอีกทีหนึ่งว่าประกอบออกมาแล้วจะหน้าตาเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวลองแกะพัดลมตัวนี้ก่อน Tsunami Fan Case รุ่นหนึ่งสองหกสอง ราคาหกร้อยสี่สิบบาท แกะออกมาอันนี้จะเป็นแฟนหับ พร้อมคู่มือ จะมีรีโมทเปลี่ยนไฟได้ เปลี่ยนความสว่างปรับฟังก์ชันของไฟได้ อันนี้เป็นน็อตสำหรับไขยึดพัดลม พัดลมสามตัว จะมีไฟ RGB อยู่รอบๆ ประกอบเข้ากับเคส Tsunami Hunter Eagle แล้วน่าจะสวย แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าประกอบแล้วจะมีฟังก์ชันอะไรบ้าง จะสวยไหม จะเป็นยังไง โอเค อันนี้คือด้านใน จะมีพัดลม หนึ่ง สอง สาม ด้านหน้า ให้ แล้วก็ตรงนี้ใส่เมนบอร์ด ตรงนี้ใส่ เอส เอส ดี ปุ่ม power กับ ยู เอส บี port อยู่ด้านบน ใส่เมนบอร์ดแบบ ATX ก็ได้ Micro ATX ก็ได้ หรือเป็นเมนบอร์ด ไอ ที เอ็กซ์ ก็ได้ เพราะว่าเคสมีขนาดใหญ่อยู่ ส่วนความ กว้างเนี่ย ก็พอสำหรับ ตัวการ์ด อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ ที่ซื้อมาอยู่ ไม่เกินไม่ชนพัดลม ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันคลิปถัดไปอีกทีหนึ่งว่าหลังจากใส่เมนบอร์ดเข้าไปใส่อุปกรณ์เข้าไปแล้วทุกอย่างเนี่ย ตัวเคสจะหน้าตาเป็นยังไง ใช้งานแล้วเป็นยังไง เราพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Sub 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 subscribe now.